นี่คือสภาพน้ำ ปัจจุบันนะครับ เวลาขณะนี้ 17 นาฬิกา ของวันที่ 13 ตุลาคม 2565 ครับ นี่คือสภาพจริงเหตุการณ์จริงเป็นปัจจุบัน ครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือบิ๊กแบ็กนะครับหรือกระสอบใหญ่ที่ใช้บรรจุทราย นะครับเพื่อที่จะ ป้องกันน้ำนะครับก็มีเจ้าที่จาก กรมทางหลวงสำนักงานทางหลวงนะครับจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับ ฝ่ายปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ฝ่าย ท้องถิ่น นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเกิ้ง ครับกระแสน้ำ ยังเพิ่มปริมาณขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดเนื่องจากว่าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีการ ปล่อย น้ำ จากเขื่อนอุบลรัตน์ จำนวน53 ล้าน ถึง54 ล้านลูกบาศก์เมตร ทุกวันนะครับ ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน นะครับสำหรับพื้นที่ที่อยู่ท้ายน้ำ แล้วก็อยู่ติดลำแม่น้ำชีนะครับ ก็จะต้องเตรียมพร้อมในการรับมือ กับสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินตรงไปที่บิ๊กแบ็กนะครับตามผมมาครับ น้ำยังไหลแรงครับมีปริมาณมวลน้ำจำนวนมากครับที่ไหลทะลักล้นลำน้ำชีแล้วก็ผ่ากระสอบทรายที่ใช้กั้น กระแสน้ำ นะครับโอ้แรงมากครับ เดี๋ยวผมต้องค่อยๆเดินครับโอ้โห เป็นร่องลึก เดี๋ยวเราเดินไปดู นี่ครับตรงที่ทำบิ๊กแบ็กกัน น้ำแรงๆนะครับนี่ใช้ท่อขนาดใหญ่เลยเดี๋ยวผมเดิน ขึ้นมาดูตรงนี้ น่าจะเดินขึ้นมาได้ ใช้ท่อขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่มาก นะครับมาวางเป็นแนวกั้นไว้ โอ้ น้ำไหลแรงครับกระแสน้ำแรง แล้วก็น้ำล้น แรงมาก ผมอยู่บริเวณท้ายรถของ กรมทางหลวงครับ นี่ครับบิ๊กแบ็กเอาไม่อยู่นะครับบิ๊กแบ็กเอาไม่อยู่ต้องใช้ท่อ ซีเมนต์นะครับท่อระบายน้ำ โอ้ ขนาดใหญ่ ครับ มาขวางกั้นเอาไว้ก่อน นะครับเพื่อไม่ให้กระสอบทรายนั้น พังลงมานะครับ ดูครับ โอ้ น้ำไหลแรงมากเลยฮะ นี่คือสถานการณ์จริงตรงเป็นปัจจุบันนะครับ ที่อำเภอเมืองมหาสารคามตำบลเกิ้งครับ นี่ผมอยู่ที่หมู่ที่6นะ กระแสน้ำที่อยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่ ผมแพนกล้องไปนั้นจะเป็น ฝั่งของ แม่น้ำชีครับน้ำก็จะล้นจากแม่น้ำชี ทะลักเข้าสู่หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ฝ่ากระสอบทรายนะครับ ลงไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนแล้วไปท่วมไร่นาของราษฎรครับทำให้ พื้นที่ เกษตรกรรมนั้นได้รับความเสียหายครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูใกล้ๆครับตามผมมาครับ นี่ครับ ต้องใช้ท่อ ระบายน้ำขนาดใหญ่ครับใหญ่มากครับผมเดินเข้าไปดูเพื่อที่จะ มาเป็นกำแพงนะครับเนื่องจากว่าท่อระบายน้ำนั้น มีความหนัก นะครับจากนั้นก็จะใช้ถุง บิ๊กแบ็กนะครับบรรจุดินเหนียวและกระสอบทรายนั้น เอาไปวางลงตรงหน้าของท่อระบายน้ำขนาดใหญ่นะครับก็จะทำให้สามารถ กั้นน้ำ ของ ลำน้ำชีที่ล้นทะลักมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูตรง รถแมคโครนะครับเดี๋ยวเดินไปดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวตามผมมาครับ นี่คือรถแมคโคร นะครับขนาดกลางนะครับ บรรจุกระสอบทราย บิ๊กแบ็กนะครับกระสอบใหญ่มากเลย นะครับ ที่จะเอาไปกั้นนะครับ หน้า ท่อระบายน้ำ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำนะครับที่ อยู่ฝั่ง ตรงข้ามนั้นล้นทะลักเข้ามานี่ทำงานทั้งวันนะครับทราบว่าทำงานตั้งแต่ ตั้งแต่เช้านะครับ เป็นของกรมทางหลวงมหาสารคามครับ นี่ครับเจ้าที่ ทำงานทั้งวันเลยนะครับนี่ครับนี่ก็คือผลงาน <laughs> ของเจ้าที่นะครับที่นำ กระสอบทรายขนาดใหญ่หรือบิ๊กแบ็กนั้นมาขวางกั้นเอาไว้เดี๋ยวผมจะ เดินไปดูตรง รถแมคโครคันใหญ่ นะครับอันนี้เป็นรถ JCB นะครับ สามารถ ตักหน้าได้แล้วก็ขุดหลังได้นะครับทำงานทั้งวันโอ้โหครับ นี่คือบิ๊กแบ็กนะครับ นี่คือเจ้าที่ครับ <laughs> นะครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห ตรงนี้น้ำขาดแรงมากเลยนะครับ นะ เดี๋ยวผม พาเดินไปดูครับ นี่ใช้ท่อ ระบายน้ำขนาดใหญ่ครับเป็นท่อคอนกรีตหรือเป็นท่อซีเมนต์นะครับ เนื่องจากว่ากระสอบทรายนั้นไม่สามารถที่จะ วางแล้วต้านทานกระแสน้ำของน้ำชีได้นะครับต้องใช้ ท่อ PVC ขออภัยครับต้องใช้ท่อซีเมนต์หรือท่อระบายน้ำ คอนกรีตขนาดใหญ่นี้นะครับมาวางเรียงกัน นะครับ เป็นเส้นตรงนะครับตามริมถนนครับเพื่อที่จะให้สามารถ ปะทะหรือว่ารับแรง ของน้ำจาก ลำน้ำชีได้นี่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าที่ของ กรมทางหลวงนะครับก็ได้มาช่วย ในการดำเนินการ ครับ นี่ครับดู barrier นี่เป็นแผ่นคอนกรีตนะครับเป็นแผ่นคอนกรีต barrier คอนกรีต ครับโอ้โหน้ำแรงครับ แรงครับตอนนี้แรงฮะ นิวสยามไทยนี่เดินรู้สึก <laughs> ขาจะยั้งไม่อยู่เลยนะครับ ครับนี่คือสถานการณ์จริงสดนะครับจากอำเภอเมืองมหาสารคามตำบลเกิ้งครับจากนิวสยามไทยครับ นะครับขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ จากสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ และก็น้ำที่ ล้นออกมา จากหมู่บ้านนะครับ คือทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะครับ น้ำที่ ท่านผู้ชมกำลังเห็นกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นน้ำซึ่งเอ่อล้นมาจากแม่น้ำชีหรือว่าลำน้ำชีนะครับเข้ามาท่วม บ้านเรือนของราษฎร ในพื้นที่ตำบลเกิ้ง นะครับ และกำลังล้น barrier กำลังล้นพนังกั้นน้ำนะครับที่ทางฝ่ายปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นองค์การบริหารส่วน ตำบลเกิ้ง นะครับ และก็ พี่น้องราษฎรชาวตำบลเกิ้งนั้นช่วยกัน ทำพนังกั้น น้ำนะครับไม่ให้ล้นทะลักแต่ว่านี่ครับก็จะต้องรอดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียวเอามาอุดต่อตรงนี้นะครับหรือไม่ก็เป็น กระสอบทรายนะครับ บิ๊กแบ็กนะครับ และเมื่อน้ำล้นมาจากตรงนี้นะครับเมื่อล้นออกมาแล้วนะครับน้ำก็จะ ไหลสู่โน่นแล้วครับเขียวๆตรงโน้นเป็นทุ่งนาทราบว่าท่วมเป็นปริมาณเกือบถึง ยอดรวงข้าวแล้วนะครับหลายพื้นที่ก็ท่วมมิดรวงข้าวแล้วนะครับก็สร้างความเสียหายให้กับ พื้นที่ทางการเกษตรของราษฎรตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ ครับสำหรับดินที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นดินเหนียวนะครับ ครั้งแรกนั้นก็เป็นดินทรายครับเป็นทรายขี้เป็ดทรายละเอียดแต่ว่าดินทรายเมื่อบรรจุกระสอบทรายแล้วไม่สามารถที่จะ ต้านทานกระแสน้ำที่ไหลแรง และก็เชี่ยวกราดของ แม่น้ำชีได้นะครับลำน้ำชีได้นะครับจึงเปลี่ยนจากวิธีก่อกระสอบทรายซึ่งเอาไม่อยู่และใช้เป็นจำนวนมากแล้วนะครับ มาเป็น ดินเหนียวนะครับ ทำเป็นลักษณะเป็นพนังกั้นน้ำนะครับก็เท่าที่ดูนะครับก็สามารถใช้การได้ดีนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีดินเหนียวข้างหน้านั้นก็จะเป็น บิ๊กแบ็กนะครับซึ่งเป็นกระสอบทรายใหญ่นั้นวางไว้ก่อนแล้วก็นำดินเหนียวนั้นมาเททับแล้วก็ใช้รถ แมคโครนะครับในการ ตักขึ้นไปกองแล้วก็อัดอีกทีหนึ่งนะครับก็ประสิทธิภาพก็ใช้งานได้ดีครับนี่ครับสถานการณ์จริงสดจาก อำเภอเมืองมหาสารคามตำบลเกื้องครับ เจ้าที่นะครับที่ ทำงานนะครับสอบถามเมื่อเช้าทราบว่าทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะครับนี่ฮะ นี่เป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียว นะครับที่ ใช้เป็นผนังกั้นน้ำ นะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ เดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวมาดู โอ้โห เนี่ยน้ำยังไหลแรงอยู่ฮะ เมื่อวานนะครับเมื่อคืนที่ได้รายงาน ไปแล้วนะครับ ตรงนั้นนะยังไม่สามารถกั้นได้นะครับเนื่องจากว่ายังกั้นไปไม่ถึงนะครับ ได้มากั้นตรงที่หมู่ 6 กับหมู่ 13 ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกัน เหนียวโหครับ นะครับดูระดับที่ผมแพนกล้องนะครับกับระดับ ผนัง หรือว่าคูดินที่ทำเป็นกำแพงขึ้นนั้นสูงมากนะครับประมาณเมตรกว่านะครับ เมตร50 เซนน่าจะได้ครับโดยประมาณ สูงมากเลย นะครับดูระดับน้ำครับ สูงมากนะครับ ผมเดินมาถึงศูนย์ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านเกิ้งนะครับผมที่ 13 ก็ตั้งเต็นท์อำนวยการอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่เจ้าที่ก็ ลงพื้นที่นะครับ ตรงน้ำท่วมนะครับต้องไปช่วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินมาดูตรงที่ น้ำขาดนะครับ ที่ถ่ายทำใน เทปที่แล้วนะครับ เดินตามผมมาครับ นี่ครับ น้ำไหลลงไปท่วมพื้นที่นาข้าว ซึ่งเป็นพื้นที่ทางการเกษตร ของราษฎรเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ แต่ว่า น้ำก็ท่วมเสียก่อน นี่ครับดูพนังกั้นน้ำ เป็นดินเหนียวนะครับ ด้านหน้าเป็นกระสอบทรายด้านหลังนั้น เป็นดินเหนียวนะครับ นี่ครับผมเดินมาถึงแล้วนะครับ <laughs> กระแสน้ำยังเร็วแล้วก็แรงเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนมีโอกาสได้ มา รายงานสถานการณ์สด นะครับ ให้กับท่านผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านได้รับชมเพื่อให้กำลังใจ พี่น้อง ชาวไทยนะครับ ที่ ประสบปัญหาอุทกภัยหรือภัยจาก น้ำท่วมเนี่ยครับ นี่ครับ ดูสภาพสถานการณ์ตอน กลางวันนะครับ ที่ขาด 15 เมตรนั้นก็ยังเยอะอยู่นะครับ น้ำยังแรงอยู่ยังไหลมาเรื่อยๆนะครับ น้ำไหลแรงแล้วก็เร็วนะครับ ผม ไม่กล้าเดินข้ามครับนิวสยามไทยไม่กล้าเดินข้าม <laughs> นะฮะ นี่คือภาพจริงสถานการณ์จริงตรงนะครับ เป็นเวลา 17 นาฬิกากว่าๆนะครับ นี่ครับ นี่เป็นรถดินนะครับ ที่สามารถขับฝ่าไปได้เนื่องจากว่าคันใหญ่ครับ มีน้ำหนักมาก ทานกระแสน้ำได้ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งหรือว่ารถปิกอัพ รถ มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ อาจจะไม่สามารถข้ามไปได้ครับ โอ้โห ดูกระแสน้ำครับ เร็วแรงนะครับ ครับต้องจับเชือก ช่วยพยุงนะครับในการเดินข้าม เดี๋ยวผมจะเดินกลับไป นะครับ ตรงจุดแรกครับ ตามผมมาครับ นี่เป็นบ้านเรือนราษฎรครับ เป็นร้านค้าครับ ป้องกันอย่างดีครับ นี่คือรถแมคโครนะครับเครื่องจักรขนาดหนักนะครับกำลัง ทำงาน นะครับ โดยใช้แรงบดอัดนั้นทำคูหรือว่าทำคันกั้นน้ำนะครับ เป็นด้านหน้านั้นจะเป็นกระสอบทรายแล้วก็บิ๊กแบ็กนะครับส่วน ด้านหลังที่ติดถนนนั้นก็จะเป็น ดินเหนียวครับ นี่ครับเดี๋ยวลองดูครับน่าจะสามารถ ป้องกันไม่ให้น้ำนั้น ล้นทะลักหรือว่าฝ่าแนวคันกั้นน้ำได้ครับ อันนี้กระแสน้ำแรงมากนะครับนิวสยามไทยต้องค่อยๆเดินครับ แรงมากเลยโอ้โห แรงจริงครับ ไหลแรงมากแล้วก็เชี่ยวมาก นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสระน้ำนะครับเป็นสระบัว นะครับถ้าลื่นไหลลงไปเนี่ยโอ้โห อันตรายเลยนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเดินข้ามไปนะครับ ด้วยความระมัดระวังครับ กระแสน้ำแรงมาก ดูครับมวลน้ำมหาศาลเลยนะครับ เนี่ยทะลุหลายช่องนะครับ ไหลเร็วแรงครับ นี่คือสถานการณ์สดจริงครับ เป็นปัจจุบันวันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2565 ครับ ขณะนี้ เวลา 18 นาฬิกาตรงครับ นี่คือบิ๊กแบ็กนะครับ ที่นำมากั้น กระแสน้ำของแม่น้ำชีครับที่ล้นทะลักจาก ลำน้ำชี เข้าท่วมหมู่บ้านของราษฎรในพื้นที่ตำบลเกิ้ง แล้วก็ไหลลงไปสู่ ไร่นาของราษฎรครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องขึ้นข้างบนนะครับเข้าไปใกล้ <laughs> นี่คือ น้ำนะครับซึ่ง สูงมากเลยฮะ สูงมาก โอ้ ระดับน้ำนี่สูงเท่ากับ ตอนนี้น่าจะเท่ากับหน้าอกของผมนะครับถ้าลงไป หรือเกือบ ถึงคอเลยนะครับ โอ้ ตรงนี้สูงครับอยู่ระดับที่ เทียบกับคนยืน ก็จะประมาณ เกือบเทียบถึงคอเลยครับเทียบถึงลำคอนะครับผมสูง164เซนติเมตร ระดับยืนเทียบแล้วถึงคอผมเลยครับตรงนี้สูงมากครับ แล้วก็ยังอีกหลายจุดอยู่นะครับที่จะต้อง อุดที่จะต้องกั้นน้ำเอาไว้นะครับ โอ้ แรงครับ กั้นอยู่อุดอยู่ก็ยังแรงอยู่นะ ครับตามผมมาครับผมจะไปที่ จุดแรกนะครับ ครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับขณะนี้เวลา 16:45 น.ครับ อีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้เริ่มแล้วนะครับเจ้าที่ก็ พัก เครื่องจักรขนาด หนักแล้วนะครับหยุดปฏิบัติงานแล้วแล้วก็จุดนี้ครับตรง ถนนหมายเลข236ถ้าขวามือก็ไป มหาสารคามครับซ้ายมือไปกำมะลาไสย นะครับและก็เป็นทางหรือว่าเป็นถนนที่ เข้าไปวัด ป่าอาหงศิลาวาสครับตรงสามแยก ตรงนี้นะครับเป็นตลาด ชุมชนนะครับของตำบล เกิ้งครับ กระสอบทรายได้ขาดแล้วนะครับได้ขาดแล้ว น้ำ กำลังทะลัก จากน้อยเนี่ยกำลังทวี ความมากขึ้น นะครับ แรงขึ้นตอนมายังไม่ขาดนะครับเพิ่งขาดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ แล้วคาดว่า น่าจะขาดเป็นระยะกว้างประมาณ10 เมตรครับ ครับ สดตรงเป็นปัจจุบันจากนิวสยามไทยครับ พรุ่งนี้นะครับจะเข้าพื้นที่แล้วก็รายงานให้ทราบอีกครั้งสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ